สวัสดีครับผม เจอกันยามค่ำๆ ครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์วันหยุดของร้านนะครับผม วันหยุดของร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับ พี่ๆ ทีมงานก็กำลังจะทยอยกลับบ้าน บางท่านก็กลับไปแล้วนะครับ ส่วนบางท่านก็ยังเหลือนะครับ ยังเหลืออยู่ ยังไม่ได้กลับกันหมดนะครับ เหลือพี่แอม พี่นกนะครับ ไม่ได้กลับ พี่แอมก็ต้องรอเก็บครัว เคลียร์ครัวก่อนนะครับ เหลืออยู่สองสามท่านครับ นี่ก็บรรยากาศชิวๆ ครับผม ก็จะเหงาๆ หน่อย เป็นเรื่องธรรมชาติครับ เพราะว่าไม่มีผู้ป่วยมานะครับ วันนี้นะครับ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ก็เพิ่งกินข้าวแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่งกินข้าวเสร็จเมื่อกี้นะครับ วันนี้กินข้าวแต่เว็นครับผม แต่ว่าพี่ๆ ทีมงานเพิ่นว่ามีธุระครับ ต้องรีบกลับ กินข้าวแต่ 4 โมงครึ่งครับ เพิ่งกินแล้วนี่ก็ออกมาครับ มานั่งเล่นอยู่หน้าห้องนี่แหละครับ อยู่หน้าห้องพักนี่นะครับ นั่งเล่นอยู่หน้าห้องพักจักคราวกันครับ สักครู่หนึ่งก็คงจะได้เข้าไปแล้วครับ อากาศเย็นครับผม อากาศเย็น อากาศเย็นนะครับ มื้ออื่นก็เปิดตามปกติเด้อพี่น้อง พรุ่งนี้ก็จะเปิดตามปกตินะครับ เปิดตามปกติตั้งแต่ 2 โมงเช้านะครับ ถึง 4 โมงเย็น พรุ่งนี้นะครับ โอ้ หอบผ้าหอบผ่อนนี่แหละ ผู้ใหญ่บ้านก็ได้ ชัยวันนี่มักนอนข้างนอกนะครับ นอนข้างในนี่อึดอัดนะ นอนข้างนอกแล้วครับ เย็นสบายนะครับ หนาวก็ตุ้มผ้าห่มเอาว่าซั่น มื้ออื่นก็เปิดตามปกติเด้อ ฝากถึงพี่น้องป้องปายที่จะมารักษาเด้อครับ หรือว่ามานวดนะครับ ที่ร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศเด้อครับ ตั้งแต่ 2 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ ตั้งแต่2 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับพรุ่งนี้เปิดตามปกติครับผม นี้เปิดตามปกติ ทางร้านก็จะหยุดทุกวันศุกร์นะครับ หยุดทุกวันศุกร์ อาทิตย์หนึ่งเราจะหยุดกัน1 วันนะครับทุกวันศุกร์นั้นก็จะเปิดตามการตามปกติครับ นอกนั้นก็จะเปิดทำการตามปกติครับผม หยุดทุกวันศุกร์นะครับ หยุดพักผ่อนคุณหมอหยุดพักผ่อนนะครับ คุณหมอหยุดพักผ่อน1 วันนะครับ ก็สู้มา6 วันแล้วนะครับ ต้องมีการหยุดพักผ่อนบ้างนะครับท่านก็เป็นคนครับไม่ใช่เหล็กหรือว่าหุ่นยนต์นะครับ ท่านก็มีครอบครัว เป็นคนธรรมดานะครับ มีครอบครัววันหยุดก็ต้องพาครอบครัวไปโน่นไปนี่นะครับเหมือนคนธรรมดาทั่วไปครับ อันนี้ก็5 โมงเย็นนะครับ อย่างที่บอกวันนี้กินข้าวตั้งแต่4 โมงครึ่งนะครับ กินข้าวตั้งแต่4 โมงครึ่งนะผมตอนนี้ก็5 โมงนะครับ อันนี้ก็5 โมง ผู้ป่วยก็เหลือไม่เยอะนะครับผู้ป่วยในเหลืออยู่ ข้างนอกใต้ถุนบ้านเหลืออยู่2นะครับ เป็นเคสกระดูกล้วนๆครับแล้วก็ ข้างในก็มีอยู่3นะครับ ข้างในเหลืออยู่3นะครับ รวมเป็น5นะครับ เพราะว่า กลับบ้านเริ่มไปหมดแล้วครับพรุ่งนี้ก็ว่าจะ กลับอีกนะครับ นี่ว่าก็ว่าจะกลับอีกได้ยินแว่วๆนะครับไม่รู้ว่าท่านไหนนะครับ ไม่รู้ว่าท่านไหนนะครับผม แต่ว่าท่านนี้นี่อีกยาวครับเป็นเดือน หนทางอีกยาวไกลครับผม ต้องสู้กันอีกหลายยกนะครับ สำหรับคุณพี่ท่านนี้นะครับต้องสู้กันอีกหลายยก มองไปเบื้องหน้าก็จะเห็นแต่ผักนะครับ เห็นแต่ผักคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย ว่าได้ไปใส่มาใส่แล้วครับ อยู่แต่กับคนป่วยอยู่แต่กับผักกับ ธรรมชาติแบบนี้นะครับ ได้สิมาก็มาเด้อครับมืออื่น เห็นคลิปนะครับหรือว่า ผู้ที่กำลังมองหาหมองรักษาอยู่นะครับ ผู้ที่กำลังมองหาที่รักษากระดูกทับเส้นอยู่นะครับ กำลังมองหาอยู่นะครับผมแนะนำได้เลยครับที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ชื่อร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับ เบอร์โทร 0803336761 ครับผม นี่อย่างคุณพี่ท่านนี้ก็มาจากชลบุรี แต่ว่าบ้านเกิดอยู่จังหวัดตากนะครับ อยู่ภาคเหนือ ภูมิลำเนาอยู่ที่ภาคเหนือนะครับ แต่ไปทำงานอยู่ที่ชลบุรีนะครับ นึกว่าไกลแค่ไหนครับ จากเหนือไปชลบุรี ไปทำงานที่นู่นนะครับ ก็มารักษาตัวอยู่ที่นี่นะครับ อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นี่นะครับอำเภอลำปลายมาศครับ อยู่ที่ร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนี่นะครับ เดินทางมาไกลครับผม นี่นะครับ ความเจ็บปวดนะครับ ใต้สุดเหนือสุดก็มาครับ จากปัตตานียะลาสงขลาก็มานะครับ ไม่ใช่ธรรมดาครับที่นี่ ชาวต่างชาติก็บินมานะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ เป็นเรื่องจริงเลยนะครับ ชาวต่างชาติมาจากสวีเดนนะครับ ตอนนี้ก็ยังรักษายังไม่สิ้นสุดนะครับ ว่ามีธุระนะครับ มีธุระต้องกลับไปทำแต่ท่านก็มานะครับ ท่านขอเวลาอีก2 เดือนนะครับ ก็คงจะโน่นนะครับ หลังปีใหม่นะครับ ก็คงจะบินมานะครับ บินกลับมารักษาต่อนะครับ นี่นะครับ เราอยู่ผู้สาวสองคนนี่นะครับ เบิดเฮือนเบิดซาน
อ้าว วัดมองเห็นเหรอ
เหลือผู้สาวอยู่สองคนนี่เด้อพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าแหมมานั่งลงหรือมานั่งเฮ็ดอย่างนั้นลูก
แต่ผู้สาวโอ้ยหาว่าเจ้าของเฒ่า ผู้สาวเฒ่านะ โอ้ย นี่ครับคนนี้ก็บ้านเบิดแล้วล่ะครับ แล้วอีซ้ำนี่ล่ะไอ้อีกผู้หนึงย่างออกไปข้างนอกว่าหั่น เบิดเฮือนเบิดซ่านนะครับ มันหนีไปแล้วครับ ก็เลยอีกสองหนุ่มครับ อยู่ข้างนอกคุณ นอนตากฝนโอ้นอนตากลมอยู่นั่น
อืม
โอ้ หาขนมตุนไว้เด้อมื้อนี้กินข้าวตะเวนน่ะ เซเว่นก็สั่งแล้ว จากคนเกือบแต่ว่าเต็มห้องนะครับเหลืออยู่ส่ำนี้นะครับ
กลับไปแล้วผู้หาย
เขาหายมื้ออื่นก็ว่าสิกลับอีกผู้ใดหลายบาทนี่ ฮะ ผู้ใด โอ้ย
เสียขาวๆดิ
โอ้เจ๊เจ้ากลับบ้านบ่
วางซั่นแหละ
แม่นบ่
ฟังจีปู
สิได้กลับบ่ล่ะ
จะฟังเสียงสองเสียงเจ็บปูอยู่นี่
โอ
หามว่าบ่ให้ออกกำลังกายยานเจ็บขึ้นมา
้ โอ้ย ออกเดินทางมาว่าเจ็บอีกละ ว่าได้ฉลองปีใหม่นำกันอยู่นี่ละ ย่านอยู่อีกบ่หลายมื้อดอก
ยังเบิ่งผู้ชายเอาคนชายจะนั่งไง
ดีได้ฉลองปีใหม่นำกันอยู่นี่ละ
ลงมานั่งหม่องนี้ให้เพิ่นได้ถ่ายคักแน่เห็นหยัง
ระยะ บ่แม่นระยะเผาขนดอกไกลเติบ ได้ฉลองปีใหม่นำกันอยู่นี่ละ
ถ่ายเอาสองคนน่ะห้องน้ำนะ
เว้ยไปถ่ายเอามุ้งบ่เขากางมุ้งครอบไว้เหรอ
ย่างย่าง
เฮ็ดบาปเราแท้ยุงยุง
คนสิกลางบ่ทันได้มากลาง
โอ้ตายมันยุงกัดตายแล้วบ่
บอกว่ากินข้าวแต่เว้นอยู่เดี๋ยวจักหน่อยจังกลางเด้อว่าซั่น
โอ้แม่นบ่เนาะเพิ่นอันนี้ติงคิงได้อยู่ดอก เพิ่นบ่ปานใดบ่คือบรรดา
เพิ่นบ่ย้านยุงดอก
แม่ๆว่างั้น ตอนช่วงแม่ๆอยู่หั่นโอ้ยกางมุ้งแต่4 โมงพุ่น อันนี้แล้วแต่ผู้บ่าว นี่ครับผู้ใดสิมาก็มาเด้อครับมาเบิ่งผู้สาว ฟ้าวมาเด้อครับเดี๋ยววันนี้กลับบ้านก่อนบ่เห็นหน้าตาเพิ่นเด้ เห็นแต่ห้อยเด้บัดนี้ เบิ่งภายนอกก็มาเบิ่งภายในครับ เหลืออยู่2 คนนี่แหละครับที่กี้ก็หลายอยู่ครับเพิ่น หายเบิดแล้วเพิ่นก็กลับบ้านครับ เพิ่นหายไปแล้วเพิ่นก็กลับเฮือนกลับซานครับ คันบ่เจ็บบ่เป็นก็บ่ได้มากองกันเอเล่อยู่นี่นะครับ อันที่เป็น คืออัน มหาบุญมีแล้วว่าล่ะไปฆ่าช้างใหญ่ <laughs> ไปฆ่าช้างมามันบาปเลย มารับกรรมนำกันแล้วว่า <laughs> โอ้ย ว่าละขึ้นเนาะ
ลาเงาเลยเถอะ
เอามาละขึ้นฮอดลาวเด้ท่านมหาก็ได้ บ่อยู่ก็เหงาเว้ย อีก2 อาทิตย์เดี๋ยวพ้อกันเดี๋ยวเพิ่นก็มาครับ ท่านมหาบุญมี
เอ้ามันก็หมดหน้าอย่างนี้มีไม่ถุงกางเกง หน้าลน
เจ้าไปเก็บไม้ใส่
จน
โอ้
มันหล่น
เก็บหอนบักนาวมาเด้อพี่น้องบักนาวสุบักนาวเหิม เบิ่งภายในนำจักหน่อยครับผม ก็ว่างครับ เพราะว่า กลับบ้านกัน แล้วนะครับ เมื่อเช้านี่ก็ไป2เลยนะครับ ก็สิเหลือแต่เตียงว่างนะครับเตียงเปล่าๆนี่ครับที่เหลือนะครับ หนึ่งทั้งหมดก็เหลืออยู่5ท่านนะครับ ที่ยังไม่ได้กลับนะครับ ยังทำการรักษาต่อนะครับผม
แต่ตัวเองขายไว้ด้วย
นี่ก็เป็น
วันนี้ป้าหยุดอ่ะ ป้าทำอะไรอยู่
ห้องพักครับห้องรวมผม เป็นห้องรวมนะครับ
เออ
เตียงไผเตียงมันครับพัดลมพูละโต
จ้ะ อืม
พัดลมใหม่พูละโตนะครับ เป็นห้องแอร์นะครับ ห้องพิเศษก็มีนะครับพี่น้อง ผู้ที่จะเข้ามารักษานะครับ อยากเป็นส่วนตัวก็ มีห้องพิเศษให้นะครับ มีห้องพิเศษให้ครับถ้าอยากอยู่แบบเป็นส่วนตัวนะครับ ถ้าอยากมีหมู่ก็นี่ครับ
เดี๋ยวหน้ารถก็พอ
มีห้องรวมครับผม เป็นโฮมหลอดครับผม
มีงานดีๆเฮ็ดบ่มา
เป็นโฮมหลอดนะครับ
มีงานดีๆเฮ็ดบ่มา
แต่ก่อนก็จะคึกคักหน่อยนะครับนี่ก็เงียบเหงาว่าพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็เปิดตามปกติก็อาจจะคึกคักครับ
มีงานดีๆเฮ็ดบ่มา
อาจจะมีผู้ป่วยมานะครับ เข้ามาเหมือนเดิมแล้วก็มาพัก
เป็นหยังต้องไปบอกมางานรปภล่ะ
นะครับ ต้องคอยลุ้นพรุ่งนี้นะครับ
มีที่ขายด้วยเลย
ต้องคอยลุ้นพรุ่งนี้
ขาด้วย
ว่าจะเป็นยังไงครับสำหรับผู้ที่เป็นโรคกระดูกทับเส้นนะครับ
อืม
ที่กำลังมองหาอยู่นะครับ
ส่งไปของ
ไปเฮ็ดงาน
กระดูกทับเส้นในจุดต่างๆของร่างกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระดูกเคลื่อนสะโพกเคลื่อน
ถามเขียนเอง
ปวดคอปวดบ่าไหล่ปวดหัวเข่านะครับ ปวดสะบักครับไส้เลื่อนอย่างนี้นะครับ
อืมแต่เราเรียกทำตองตองหาเจอทำได้หมด
ไปเฮ็ดงานก็ไปโลด
กำลังมองหาที่รักษาอยู่นะครับ ก็
น้องนะ ฮะ
ผม ก็ขอแนะนำนะครับที่นี่นะครับ ร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม
งานรปภบ่ดี
เบอร์โทร 0803336761 ครับ
ต้องชมเลยนะ จงถามนะ
ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝากช่องปริมนภา ชาแนลด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่ง นะครับจะได้ไม่
งานรปภมันบ่ดี
พลาดคลิปดีๆนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับผม
อืม
ถามหางานมันรปภมันบ่ดีติ
กำลังยืดเส้นนะครับ ยืดเส้นซ่อมตัวเองนะครับ เพราะว่าวันนี้ไม่มีการรักษานะครับ
ลงแต่แห้งบ่ได้ลงทุน
วันนี้ไม่มีการรักษา
ไปเหมางาน
ขายนะ
นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ
เออไก่กรอบปุ๋ย